มูลนิธิร่วมใจอนุรักษ์อาสาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ เชิญชวนผู้มีจิตอาสาร่วมกิจกรรมลดภาวะโลกร้อน เก็บขยะริมทะเลและปลูกป่าชายเลนครั้งที่ 2 ณ สถานตากอากาศบางปู ร้อยตรีนิเวชชูปาน เลขานุการมูลนิธิร่วมใจอนุรักษ์อาสาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีจิตอาสาร่วมกิจกรรมลดภาวะโลกร้อน เก็บขยะริมทะเลและปลูกป่าชายเลนครั้งที่ 2 โดยกองอำนวยการสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก ร่วมกับมูลนิธิร่วมใจอนุรักษ์อาสาพัฒนาสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาวะโลกร้อนและลดภาวะขยะบริเวณพื้นที่ป่าชายเลนภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี ที่มีระบบนิเวศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ สิ่งหนึ่งเมื่อมีป่าชายเลน สิ่งที่ตามมาก็คือขยะ เนื่องจากศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูอยู่ห่างจากปากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 12 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นขยะต่างๆที่ลอยกลับแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อลอยออกสู่ทะเล คลื่นทะเลก็จะพัดเข้าหาชายฝั่ง เมื่อขยะต่างๆเข้ามาอยู่ในป่าชายเลน ก็สามารถไหลกลับออกสู่ทะเลได้ ก็จะตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งพลาสติก โฟม และขวดต่างๆ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราไม่มีป่าชายเลน จะทำให้ขยะเหล่านี้ไหลออกสู่ทะเล ซึ่งจะส่งผลเสียต่อระบบนิเวศในทะเล โดยเราจะได้ยินว่าสัตว์น้ำต่างๆ เช่นปลาโลมาหรือปลาวาฬ เวลากลืนกินพวกขยะพลาสติกเหล่านี้ เมื่ออยู่ในกระเพาะก็จะไม่ย่อย ดังนั้นจะทำให้พวกสัตว์น้ำเหล่านี้ตายได้ ทางมูลนิธิร่วมใจอนุรักษ์อาสาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการนำโดยกำนันสดชูสวัยประธานมูลนิธิร่วมใจอนุรักษ์อาสาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ จึงอยากเชิญชวนพี่น้องผู้มีจิตอาสาร่วมกิจกรรมลดภาวะโลกร้อนเก็บขยะริมทะเลและปลูกป่าชายเลนครั้งที่ 2 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สถานตากอากาศบางปู สามารถติดต่อประสานได้ที่ร้อยตรีนิเวชชูปาน หมายเลขโทรศัพท์ 0890068116 หรือคุณนิพัฒน์หนูพรหม 0867886124 ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน